ตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น Inverter 4,000 วัตต์นะครับ ต่อเนื่อง 2,000 วัตต์นะครับ ระบบ 24 โวลต์ Charger MPPT 60 แอมป์นะครับ ของ Power MR นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะ รีเลย์ตัดต่ำนะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ มีเบรกเกอร์ DC ของโซล่าของแบตเตอรี่มีชุดกันฟ้านะครับ ตรงนี้หน้าตู้นะครับ หน้าตู้ ก็มีมาตรวัดแบตเตอรี่นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ นะฮะ เปิดปิดได้นะครับ นะครับ ใช้ก็ปิดนะฮะแล้วก็มีระบบตัดต่ำนะฮะแบตต่ำก็จะตัด ตรงนี้พิเศษนะครับ พิเศษก็คือลูกค้าสั่งพิเศษ ก็เป็นขั้วสามารถต่อแบตเตอรี่ได้เลยนะฮะเป็นหางปลานะฮะไม่ต้องใช้ไขควงเลย ใช้มือหมุนเอา ตรงนี้นะฮะ นะครับ และก็แผงโซลาร์เซลล์ก็เช่นเดียวกันนะ ใช้มือหมุนเอานะฮะไม่ต้องใช้ไขควงเลยนะครับ มีต่อสายกาวนะต้องต่อสายกาวด้วยนะครับ กันไฟรั่วฟ้าผ่า อะไรพวกนี้นะให้ไฟมันลงกาวไปนะครับ ชุดนี้ ไว้เดี๋ยวนำส่งลูกค้านะครับ ผมสนใจสั่งได้นะครับ ชุดนี้นะครับ